บ้านหนองขาม แม่นบ่เว้าถึกบ่ แล้วก็พี่น้องลุงป้าน้าอาอายเอื้อยญาติสนิทมิตรสหายบ้านหนองหัวซางเนาะ ที่ให้การต้อนรับครอบครัวของข้าพเจ้าเป็นอย่างดี เนาะข้าพเจ้าก็ขอขอบมกขอบใจให้บุญคำนำสู่ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเฮ็ดธุรกิจอันใดก็ให้ยอยอยิงยิงห้าเงินห้าคำก็ให้ขึ้นให้เกินเนาะข้าพเจ้าจะนำเอาความต้อนรับอย่างอบอุ่นเนาะไป เล่าสู่ พี่น้องประชาชนลาวทางเวียงจันทน์ผู้แลฟัง เนาะจะเอาภาพไปพร้อมเอาหลักฐานไปพร้อม เนาะขอบอกขอบใจหลายๆที่ให้ต้อนรับเฮามาอยู่ประเทศไทยนี่ก็ซ้ำกับอยู่บ้านเฮาคือว่า มันเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตไปแล้วเนาะอยู่ประเทศไทยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอาหยังให้เฮากิน <laughs> สงสัยเขาเจ้าต้มกระส่ายบ้านอาณาน้องข้ามให้เฮากินบ่จักนี่นะที่ติดพันมาแล้วอะนะเนาะขอบมกขอบใจหลายๆ
จ้า
พิเศษแม่นทานอาจารย์อนันต์ เนาะ สละเวลาเท่ๆไปเสียเวลากับเฮา ให้บุญคำนำสู่ท่านท่านจงแข็งแหงไปกับท่านนี่คุ้มค่าได้บุญเยอะ
แหม
พาไปเอาบุญหลาย
พอเฮิ่งๆมาเจอกันนี่มีพระพญามานะดูเลยนะ
<laughs>
เออ
จานทานข้าว
อ่ะเดี๋ยวเลย
จานทานข้าวกับพวกเราผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่ตักเด็กๆเขาไม่กล้าตัก
อืม
ผู้ใหญ่ต้องเริ่มประเดิมก่อน
ท่านผู้ใหญ่ครับเชิญครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
กินละไล่เด้อ